สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับบุคคลสำคัญในวงการนาฏศิลป์ บุคคลที่หนึ่งพระราชชายาเจ้าดารารัศมี ประสูติวันอังคารที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2416 สิ้นพระชนม์เมื่อ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2467 เป็นพระราชธิดาองค์สุดท้ายของพระเจ้าอินทวิชยานนท์ เจ้าหลวงเชียงใหม่องค์ที่ 7 กับแม่เจ้าเทพไกรสร ตอนเด็กท่านได้ศึกษาอักษรไทยเหนือและไทยกลาง ตลอดเวลาที่อยู่กรุงเทพท่านได้ทรงอนุรักษ์วัฒนธรรมล้านนา เช่นให้ผู้ติดตามแต่งกายแบบชาวเหนือ รับประทานอาหารพื้นเมือง และยังรับวัฒนธรรมอื่นๆอีกด้วย พระองค์ทรงเป็นบุคคลสำคัญได้รับการยกย่องในฐานะสตรีผู้ทรงปรีชาสามารถแห่งล้านนา เมื่อรัชกาลที่ 5 เสด็จสวรรคตต่อมาในรัชกาลที่ 6 พระชายาเจ้าดารารัศมีได้กราบทูลลารัชกาลที่ 6 เพื่อกลับมาประทับที่นครเชียงใหม่ ซึ่งมีพระตำหนักที่คุ้มที่ประทับอยู่ 4 แห่ง คือ คุ้มเจดีย์กิ่ว คุ้มดินแก้ว ตำหนักพระราชายา และตำหนักดาราภิรมย์ โดยเรียกว่า สวนเจ้าสบาย ด้านผลงาน เผยแพร่วิธีการปลูกผักแก่ประชาชนที่ตำหนักสวนเจ้าสบาย เพื่อเป็นตัวอย่างในการประกอบอาชีพในด้านเกษตร ทรงบริจาคทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัด และยกตำแหน่งพระราชายาบนดอยสุเทพ ถวายเป็นของวัดพระธาตุดอยสุเทพ พระราชายาเจ้าดารารัศมี ทรงให้จัดหาครูดนตรีและนาฏศิลป์มาสอนในคุ้มฝึกซ้อมฟ้อนเทียนลอดใต้ท้องช้างให้กับเจ้านายฝ่ายเหนือในการรับเสด็จพระบาท ต่อมานะครับบุคคลที่สองท่านผู้หญิงแพ้วสนิทวงศ์เสนี เกิดวันที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2446 เป็นธิดาของนายเฮงกับนางสุธิ อายุได้ 8 ขวบได้เข้าไปในวังสวนกุหลาบถวายตัวในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าอัญญางเดชาวุธ โดยมีท้าวนารี วรคณารักษ์เป็นผู้ปกครอง ฝึกหัดละครจากเจ้าจอม เช่น เจ้าจอมมารดาวาด เจ้าจอมมารดาเขียน ด้วยความสามารถเป็นเลิศ จึงเป็นที่โปรดปรานของเจ้าฟ้าอัญญางเดชาวุธ จึงได้ขอคุณหญิงมาเป็นชายา หลังจากใช้ชีวิตแต่งงานมา10กว่าปี เจ้าฟ้าอัญญาเดชาวุธได้เสด็จสวรรคตหลังจากนั้นท่านได้แต่งงานใหม่กับพลตรีหม่อมสนิทวงศ์เสนี ท่านมีความสามารถด้านการแสดงตัวพระ แสดงเป็นอิเหนา ท่านหญิงเก่งด้านเพลงอาวุธ เช่น หอก กระบี่ ทวน ส่วนเรื่องละครนอกแสดงเป็นพระไวยชัยเชษฐ์และไกรทอง ต่อมาด้านผลงานนะครับ ระบำสัตว์ต่างๆ เช่น ระบำกวาง ระบำปลา ระบำอื่นๆ ระบำกินรีร่อน ระบำแขก ท่ารำของอิเหนาตอนจากถ้ำตัดดอกไม้ฉายกฤษ ฟ้อนต่างๆ เช่น ฟ้อนมาลัย ฟ้อนดวงเดือน แต่งบทละคร เช่น อิเหนา สังข์ทอง ไกรทอง ขุนช้างขุนแผน รามเกียรติ์ ต่อมาบุคคลที่3ครูอาคม สายาคม ประวัติเกิดเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พ.ศ. 2460 เสียชีวิตเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2525 เป็นบุตรของนายเจือและนางผาศรียาภัย ครูอาคมมีชื่อเดิมว่าบุญสมและเป็นบุตรบุญธรรมของนายสายและนางเพี้ยนสายาคม จึงได้ใช้นามสกุลของนายสายว่าสายาคม ในพ.ศ. 2472 ได้สมัครเข้ารับราชการในกองปี่พาทย์และโขนหลวง ได้รับคัดเลือกให้ฝึกหัดเป็นตัวพระ เพราะมีรูปร่างหน้าตาดี รำสวยและจำท่าได้อย่างแม่นยำ อายุ 14 ได้รับคัดเลือกให้แสดงโขนนั่งราพระที่นั่งเป็นพระราม และได้แสดงบทพระรามมาโดยตลอด เมื่อฝึกจนเชี่ยวชาญ ก็ได้เข้าเกณฑ์ทำพิธีไหว้ครูและครอบด้ายหลวงวิลาสวงศ์งาม ต่อมาได้เป็นประธานทำพิธีไหว้ครูแก่วิทยาลัยนาฏศิลป์ส่วนกลางและส่วนภูมิภาค พ.ศ. 2506 รัชกาลที่ 9 ทรงกรุณาให้จัดพิธีไหว้ครู รำร้องเพลงหน้าพาทย์ขึ้น ณ โรงละคร บนพระที่นั่งอัมพรสถาน ครูอาคมสายาคมได้สมรสกับนางเรนวิเชียร น้อย มีบุตร3คน ด้านผลงานนะครับ ผลงานด้านการแสดงครูอาคมแสดงเป็นตัวเอก เช่น พระราม อิเหนา พระร่วง พระอภัยมณี ขุนแผน เป็นต้น ส่วนผลงานด้านการประดิษฐ์ท่ารำ ได้แก่ เพลงหน้าพาทย์โปรยข้าวตอก เพลงเชิดจีน ลีลาประกอบท่าเชื่อม ตำราท่ารำ ต่อมานะครับ ครูเฉลยสุวคณิก ประวัติเกิดวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2447 เป็นบุตรของนายเงินกับนายเนยแย้ม สุด อายุประมาณ 7 ขวบ มารดาได้ไปฝากไว้กับคุณหญิงจรรยายุทธกิจ ต่อมาได้ติดตามไปอยู่กับคุณท้าวนารีวัครนารักษ์ และได้หัดละคร ณ วังสวนกุหลาบจนกระทั่งได้รับการถวายตัวกับสมเด็จพระเจ้าบรมเธอเจ้าฟ้าอัสยางเดชาวุธ ได้ฝึกหัดละครกับครูอีกหลายคน หลายท่าน เช่น หม่อมครูนุ่น หม่อมครูองค์ หม่อมครูแย้ม เจ้าจอมมารดา เป็นต้น และได้ฝึกขับร้องสักวารูเพลงในการแสดงละครดึกดำบรรพ์ ต่อมามิได้โอกาสแสดงเป็นตัวอีกในละครเรื่องต่างๆ จนอายุได้ 21 ได้สมรสกับพระยาอมเรศสมบัติจึงเลิกแสดงไปและหลังจากสามีเสียชีวิตจึงกลับมารับราชการเป็นครูสอนนาฏศิลป์ในวิทยาลัยนาฏศิลป์กรมศิลปากร ต่อมาด้านผลงาน ได้รับบทแสดงเป็นตัวเอกในหลากหลายเรื่อง เช่น เรื่องอิเหนาแสดงเป็นประไหมสุหรี มะเดวีดรสา เรื่องอรุณรุจแสดงเป็นศุภลักษณ์ เรื่องสังทองแสดงเป็นมณฑาจันทา นอกจากนี้ยังได้รับการถ่ายทอดท่ารำที่เป็นแบบแผน เช่น เชิดฉิงศุภลักษณ์ รำฝรั่งคู่ของหม่อมครูนุ่นและหม่อมครูอึ่ง ได้คิดระบำต่างๆร่วมกับครูละมุย ยมคุปต์ เช่น ระบำกินนอน ระบำโบราณคดี ฟ้อนแคน บุคคลต่อมานะครับ ครูละมุย ยมคุปต์ ครูละมุย ยมคุปต์ เกิดเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2448 เป็นชาวจังหวัดน่าน เป็นธิดาของร้อยโทนายแพทย์จีน อัญชันพาติกับนางคำมอย บิดาพาไปถวายตัวเป็นนางละคร ณ วังสวนกุหลาบ เริ่มฝึกหัดนาฏศิลป์ตั้งแต่อายุ 5 ขวบ และย้ายไปศึกษาด้านละครในณวังเพชรบูรณ์ ส่วนด้านผลงานนะครับ ผลงานด้านการแสดง ท่านแสดงเป็นตัวเอกเกือบทุกเรื่องเพราะมีฝีมือที่ยอดเยี่ยม บทบาทที่ท่านเคยแสดง เช่น พระสังเขยเล็ก เจ้าเงาะหะเนา พระวิษณุกรรม พระอภัยมณีศรีสุวรรณ เป็นต้น ผลงานด้านการประดิษฐ์ท่ารำที่ประดิษฐ์ให้กรมศิลปากรในฐานะผู้เชี่ยวชาญ เช่น รำแม่บทใหญ่ รำซัดชาตรี รำวงมาตรฐาน รำเถิดเทิง รำกิ่งไม้เงินทอง เป็นต้น ต่อมานะครับ บุคคลสุดท้าย ครูจำเรียง พุทธประดับ เกิดเมื่อวันที่ 11 มกราคม พ.ศ. 2459 เป็นธิดาของนายเปี่ยมและนางเจิม ได้เข้ารับราชการในกรมปี่พาทย์หลวง โดยเป็นตัวนางละครหลวง ได้มีโอกาสได้รับการฝึกหัดที่บ้านเจ้าพระยาวรพงษ์พิพัฒน์ ด้วยเหตุที่เป็นผู้จำท่ารำได้แม่นยำ จึงได้รับเลือกให้เป็นตัวนางคู่หน้าอยู่เสมอ เช่น ระบำดาวดึงส์ ระบำพรหมมาศ ต่อมาผลงานนะครับ ผลงานสำคัญได้รับเลือกเป็นตัวหนังคู่หน้าเสมอ ได้เป็นตัวเอกในละครอีกหลายเรื่อง เช่น รามเกียรติ์แสดงเป็นนารายณ์ในชุดโขนนารายณ์ปราบนนทก เมื่อพ.ศ. 2519 ได้รับตำแหน่งนาฏศิลป์ 7 ชั้นพิเศษคนแรกของกรมศิลปากร ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ